สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองว่าตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษมาเจอชมรมเปตองนะครับของพวก คุณลุงนะครับคุณตานะครับกำลังเล่นกันอยู่นะครับ
บ่ลงเลย
สนามนี้ใครผ่านมาก็เห็นนะครับเล่นกันมาตั้งนานแล้ว ผมเห็นดูอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ลงมาถือจังหวะนะครับนี่นี่ครับเพิ่นเล่นเปตองกันครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่ชมรมเปตองผู้เฒ่า นะครับ
ไปต้องบ้านน้องว่าครับบ้านน้องว่า
โอ้บ้านหนองว่านะครับนี่ติดทีมอันอบตในบ่ครับนี่ <laughs> เล่นมวนๆนะครับนี่ อืม
เอาหาละหาละ
ครับ บรรยากาศกีฬา
กีฬาครับกีฬากีฬา
ผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่ามาตั้งชมรมเล่นเปตองกันครับนี่ สุดยอดนะครับนี่โอ้ โอ้ นะครับ บ้านหนองหว้านะครับ ตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยครับนี่ นี่ บรรยากาศนะครับโอ้ โอ้ นะครับคุณตาตา โอ้ หลังจาก ทำการเกษตรแล้วก็มาเล่นกีฬานะครับ ชมรม นะครับสวัสดีครับคุณยายครับ พอดีมาถ่ายวิดีโอคุณตาตาเล่นเปตองครับ ครับผม นี่ครับ โอ้ครับ มีสนามเล่นดีแท้เนาะโอ้มีหอดโฮมม่วงงามเลยครับคุณ บรรยากาศสนามกีฬาโอ้ โอ้โห นี่ครับมีหอดของงัวครับเล่นข้างๆของงัวเลย โอ้ นี่ครับเฮือนมีหอดเฮือนแบบสมัยเก่าเลยครับนี่ คลาสสิกเลยครับนี่ โอ้โหนะครับนี่คือ คุณตาตากำลังมีสมาธิกับการเล่นเปตองนะครับนี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาค่อยๆเข้ามา
โอ้ตั้งใจแห้งครับ
ส้นซ้ำเจ้าแล้ว เขารับ เจ้าละลูกกันลูกพันสั่งกับอันลูกพัน
อืมนี่ครับเวลาเสร็จจากงาน มาเขาชมรมเพิ่น ไผมือหนึ่งครับอยู่นี่ไผมือหนึ่งหรือสูสีเลย โอ้มีแต่สูสีโอ้จังสีแล้วจังมวนครับ <laughs> โมมีโมมีเทปนะครับมีแต่มีแต่สูสีคนนะนะครับโอ้
แก้ก้าวดีกว่าเว้ย
ฮะ เป็นอีกกีฬาดีๆครับที่สุดอยู่บ้านเฮากันเล่นเนาะครับเนาะอุทุมพรพิสัยบ้านหนองหว้านะครับตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัย
น้องว่าน้องว่าหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดนะครับจังหวัดศรีสะเกษนี่
มีอยู่สองตำบลสองหมู่บ้าน
ครับผมนี่ มองสี่แยกนะครับนี่ไปสี่แยกมาจาก
ลุงพันได้
มันกอนะครับนี่ อยู่ห่มเกษตรหลังเสียจากงานเพิ่งกันมา ซ้อมกันนะครับผม เอาละครับ
โอ้ย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมผมลาครับแล้วครับผมครับขอบคุณครับ
ก็ไปละแก้นพูด
ครับครับอ่าแล้วครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ ชมรมเปตองแห่งบ้านหนองว่านะครับผมวันนี้ ชมรมผู้เฒ่าครับผมครับผมกลับแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ